สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าว่าทำไมผมถึงหันมาปลูกป่า มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ ต้องเท้าความไปก่อนว่าที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นที่ปลูกอ้อยละแวกรอบๆบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะมีแต่ไร่อ้อยทั้งหมด แล้วก็ พอดีเมื่อปี 60 61 62 น้ำมันท่วมอะครับ เพราะว่าที่พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นเตี้ยที่สุดในพื้นที่รอบๆนี้ ทำให้สวนของผมนี่น้ำท่วมแล้วก็อ้อยตาย แต่ก่อนหน้านั้นนะผมไม่ค่อยสนใจเรื่องการปลูกอ้อยอยู่แล้ว แล้วพ่อก็โอนที่ให้ตั้งนานแล้ว แล้วพออ้อยตายเงี้ยผมได้กลับมาดูว่ามันก็ น่าจะเปลี่ยนแปลง แล้วผมก็ไม่อยากทำอ้อยแล้วด้วย เพราะว่ามันเหนื่อยมันร้อน ก็เลยหันมาที่จะปลูกป่า แรงบันดาลใจครั้งแรกเลยก็คือว่า ผมไปเจอคลิปหนึ่งของอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกว่าทำธนาคารต้นไม้ไว้ ปลูกต้นไม้ไว้ ไม้เศรษฐกิจ ไม้กินได้ ไม้ ป่า ไม้หายาก ปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง อะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไป search เอาดูนะครับ เพราะว่าผมจะไม่พูดในจุดนี้ ผมก็เลยคิดว่า ผมมีเนื้อที่ประมาณ10ไร่ แล้วถ้าลงไม้ได้สัก10,000ต้น ตอนนั้นคิดในแง่พาณิชย์ อาจารย์ท่านนั้นบอกว่าต้นหนึ่งอ่ะมูลค่าแต่ละต้นมันไม่เท่ากัน มูลค่าตั้งแต่หมื่นถึงแสน บางต้นก็เป็นล้าน ผมก็ตกใจ แล้วก็ไปหาข้อมูลว่า มันเป็นไปได้หรือว่าต้นไม้ราคาแพงขนาดนั้น พอไปดูจริง พออายุการใช้งานมันได้กำหนดแล้วราคามันสูงจริงครับ เช่นไม้สักเนี้ย ถ้า10ปีขึ้นไปมันก็จะใช้งานได้ละ ประดู่ป่ามะค่าโมง ไม้แดง ไม้เต็ง ไม้ลางอะไรเงี้ย สามารถทำได้หมด ก็ปลูกสะสมไว้ ผมก็เลยบอกพ่อว่า พ่อ อันเนี้ยโอนให้ผมแล้วใช่ไหม ผมจะไม่ปลูกอ้อยแล้วนะ ผมจะปลูกป่า พ่อกับแม่ก็งงว่า เอ๊ะ มันจะยังไงวะ แล้วมันจะกินอะไรวะ ผมก็ไม่สนใจเลย ผมก็เอาเงินก้อนหนึ่งให้พ่อ แล้วก็เอารถไถมาไถไปเลย ไถอ้อยที่เหลืออยู่ทิ้งหมดเลย เหลือแต่พื้นดินเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วผมก็เริ่มทำการปลูกตั้งแต่ตอนนั้น ตั้งแต่ประมาณปี 62 ประมาณเดือน เมษาเริ่มร้อนๆเลย แล้วก็ทำการปลูก ตอนนั้นเหนื่อยมาก น้ำอีก ต้นไม้ก็ต้องมีน้ำใช่ไหมครับ พอดีโชคดีที่ว่าพ่อผมอะทำบ่อบาดาลไว้แล้ว ผมแค่ต่อท่อแล้วก็หาทางพักน้ำ ไอ้เรื่องระบบการจัดการเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้ ดูทีว่ามันเป็นยังไงนะครับ พอดีผมเริ่มปลูกป่ามาตั้งแต่ปี 62 ก็เริ่มเลยมา เริ่มร้อนๆเลย ตอนนั้นความคิดแรกเลย ผมคิดแบบ เด็กๆอะ100ต้น ตีต่ำๆเลยต้นละหมื่นสองหมื่นอะตีต้นละหมื่น100ต้น ผมก็ได้เท่าไหร่แล้ว1ล้านบาทใช่ไหม ถ้าผมมี1,000ต้น ผมก็ได้10ล้าน แล้วถ้าผมมี10,000ต้น ผมก็จะได้100ล้าน ผมคิดเนี่ยโอ้โห ก็เลย ทยอยปลูกมาเรื่อยๆ 2 ปี ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เกือบ 6,000 ต้นแล้วครับ ประมาณ 5,900 กว่าต้นละ ถ้าใครเป็นเพื่อนผมในเฟซก็จะรู้ว่า มีต้นไม้กี่ต้นแล้ว ที่สวนนี้ก็มีพันธุ์ไม้ต่างๆ ร่วม เกือบ200 ชนิดแล้ว เป็นไม้ป่าไม้หายากอะไรเงี้ย แต่ขอย้อนกลับไปนิดนึงคือว่าสาเหตุที่มาปลูกป่าอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผมเป็นคนขี้ร้อน โดยส่วนตัวแล้วเหมือนคุณชาย ไม่ชอบแดด <laughs> ไม่ชอบอากาศร้อนๆ ไม่ชอบเหงื่อออก ชอบอากาศเย็นๆ ชอบร่ม ผมเลยจะทำยังไงดีว่าถ้าเรามีป่าส่วนตัวนี้ แล้วเราสามารถเดินใต้ร่มไม้แบบเป็นของเราเองอะไม่ต้องไปวิ่งไปหาที่นู่นที่นี่ เราอยากพักเราก็มาพัก เราได้อยู่ในร่มตลอด ผมว่าเอ้ย บวกกับอาจารย์ท่านนั้นพูดด้วย ผมก็เลย ได้การและลงมือปลูก ตอนนั้นก็เน้นแต่ไม้ป่าเศรษฐกิจก่อนเลย ก็เริ่มปลูกมาเรื่อยๆ ปลูกไปก็เหนื่อยไปบ่นไปจะปลูกทำไมวะ แต่สุดท้ายก็ปลูกมาเรื่อยๆ ขอพันไม้จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัด ใครให้ไม้อะไรมาก็เอามาปลูกหมด ก็ทยอยปลูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงขั้นลาพักร้อนมาปลูกป่าครับ ใช้วันลาพักร้อน 2 ปีที่แล้วนี่ใช้วันลาพักร้อนเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้บอกที่ทำงานว่าไปไหน แต่ ลาวันหนึ่งก็ ออกจากบ้านที่อำเภอเมือง แต่เช้าตรู่ก็บรรทุกต้นไม้มา ปลูกเลยมืดๆก็กลับ ทยอยทำงี้เรื่อยมาเสาร์อาทิตย์ปลูกเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาจน นี่เข้าปีที่3แล้ว พอเห็นต้นไม้มันงอกงามเงี้ย ผมเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายแล้วที่ว่า ปลูกป่าเพื่อจะได้เงินนี่ผมเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เป้าหมายหลักก็คือว่าผมจะปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์และ ให้ คนรุ่นหลังได้รู้ว่ายังมีต้นไม้อีกมากมายที่ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายที่ตัวเองไม่เคยทราบมาก่อน หรือว่าต้นไม้ที่อาจจะสูญหายไปจากประเทศเราแล้ว ถ้าผมหาได้ผมก็จะเอามาลงไว้ที่นี่ เพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าที่สวนผม มีต้นไม้โบราณ ต้นไม้ที่แปลกๆค่อนข้างเยอะอยู่ นอกจากไม้เศรษฐกิจและไม้ผลที่ผมทยอยลงไว้นะครับ หรือว่าอนาคตพื้นที่แห่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ได้ ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะทำมันเป็นไปต่อไง แต่อนาคตอยากทำบ้านพักไปสัก 3-4 หลังเหมือนโฮมสเตย์เงี้ย ไว้เพื่อนๆ ใครสนใจอยากมาพัก ก็มาได้มาเที่ยวหากันได้ แล้วก็สาเหตุที่มาทำคลิปพวกนี้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานนะครับ ที่องค์กรเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเข้ามาทำสวนทำสวนทำสวน ไม่ไปเที่ยวพักผ่อนอะไรบ้างเหรอ แรกๆก็ไปนะครับ พอมาช่วง 2-3 ปีนี้ผมคิดว่าการเข้าสวนปลูกต้นไม้นี่เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับผม แล้วก็มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่า แล้วทำไมเองไม่ทำคลิปหรือว่าทำอะไร ลงเฟซลง YouTube เผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้มั่งเพื่อเป็นวิทยาทานสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะปลูกป่าปลูกต้นไม้ ได้มาปลูกตาม หรือว่าวิธีการเพาะปลูกทำไงให้ต้นไม้ไม่ตายเวลาหน้าแล้งหน้าร้อน การบริหารจัดการน้ำยังไง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมทำทุกวันหยุด ผมทำมันมาตลอด 2 ปีเข้าปีที่ 3 แล้ว ผมไม่เคยหยุดเลยนะ ผมทำทุกเสาร์อาทิตย์ ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ ทำนู่นทำนี่อยู่ในสวนทั้งวันตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 5จน1 ทุ่มอ่ะ ตื่นเช้ามาก เวลาไปทำงานประจำยังตื่นสายกว่านี้เลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พอเวลากลับมาบ้านที่จอมบึง ผมก็จะเร่งรีบที่ตื่นตี 4ตี 4:30นี่ตื่นแล้วตี 5ถึงสวนแล้ว เอาไฟส่องกบไฟติดหัวมา คนเดียวมารดน้ำมาขุดดิน เพราะว่าทำงานตอนช่วงเช้าเนี่ย มันจะไม่ร้อนครับ อากาศเย็นสบาย พอเริ่มสายๆหน่อยสัก 10 โมงอะไรเงี้ย 11 โมงผมก็เริ่มพักละ ไม่ทำละ ร้อนนอนมีเปลอยู่ที่สุดหรือว่าอยากจะนอนมุมไหนผมก็ได้นอนละ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองทำคลิปดู ต่อไปผมก็จะเริ่มลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆหรือว่าคนสนใจได้ชมบ้าง อาจจะมีเทคนิคแปลกๆหรือว่าใหม่ๆที่บางคนยังไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสวนหรือว่า สไตล์ของผมนี่ผมก็จะมาลงเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอะไรผมจะมาพูดคุยมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ